อยู่แมปอะไรวะ
แบบหนูใจเกเร
อ้าวหนูใจเกเร เล่นไงอ่ะ
หนูก็โดดอยู่อ่ะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
มาตรงนี้
ไปไหนอ่ะอ้าว ไปไหนวะ
อ่ารอให้มันไปก่อน
นานจัง เข้าเอาเฮ้ย
อ้าว
เอาออกก่อน
อืออือ
เฮ้ย ตอนนี้อ๋อเราขี่รถไปที่ไหนกันครับ
ฮะ
เราขี่รถไปที่ไหนกัน
ไปจังหวัดกรุงเทพ
ไฟฟ้า
ไอ อ๋อเนี่ยไอเด็กเวร
เฮ้ย
อ๋อ
ใครเนี่ย
หนูอะ
ปอเนี่ย
เออ
อันนี้ก็ไอเด็กเวรที่ไหนเนี่ย
กระจกมันไม่นี้เลยเหรอ
จกกระจกมันทึบแสงไง มีมุกเล่นไหม
ฮะ
มุกอ่ะ
หมาทำไมไม่ถีบคน
เพราะว่ามัน เอ่อ เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
อะไรตอบเลย
พอหนูพูดมั่ว
หมากับคนต่อยกันใครชนะ
หมา
ทำไม
หมามี หมัดเยอะกว่า
มากลับเข้ามาที่เกมเราดีกว่าไฟดับแบบบอล
เอ้ยเด็กเวรไปทางนี้ ไปขึ้นวนกัน
เรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เรามากลับบ้านยาย
ใช่เหรอ
บ้านยายที่ยายนั่งรถเข็นอยู่ดูทีวีแบบไม่มีสัญญาณอยู่ทุกครั้ง
ได้ข่าวว่ายายเลี้ยงหนูเนี่ย
อืม แล้วมีห้องทดลองด้วย
เฮ้ย หากุญแจก่อน
ฮะ
ทำไมเราขึ้นไปไม่ได้วะ นี่ไง
ฮะฮะ
เจอกุญแจแล้ว
อ๋อ
มามาขึ้นขึ้นเข้าเข้าเข้า
แต่มันก็บ้าตาย
สามศูนย์เก้า ที่ดูรหัสมาแล้ว เราต้องเอ่อ มาที่นี่ ที่โต๊ะทำงาน
ของยาย
ของใครไม่รู้
เนี่ยมีรูปยายอยู่เนี่ย
เราก็ใส่รหัส สามศูนย์เก้า ปึ๊บ มา
สามศูนย์
เราก็จะได้กุญแจมา
อ้าว
ได้มาแล้วจ้า เราจะขึ้นมาหาคุณยายกัน ปอนอยู่ไหนวะ
คุณยายไม่น่าจะออกมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว ยายอยู่ห้องไหนวะเนี่ยห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นี่ไง
ยายครับ
นี่ครับยาย
นั่งเงยหน้ามาวะ
หืม
เงยหน้ามาวะ
พี่มาแล้วไปไปไป ยายบอกว่าให้ไป ที่ไหนสักที่หนึ่ง
หาแก้ว
เฮ้ย เออ
ไอ เจอ
ปึ๊บ
เจอกดเหรอ
เปิดแล้วประตูเปิด อืมเจออะไรวะ เฮ้ย
ไอ
เฮ้ยมันมีสวิตช์ที่หลังป่ะน่ะใช่ป่ะ
เร็ว เออเออ
อย่าบอกนะเราต้องไปปิดสวิตช์มันอะ
คุณยายเลี้ยงหนูใจเกเร
อุ้ย เฮ้ยหนูใจเกเร ไปเปิดไฟก่อนเร็ว ปอนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อะ
เปิดไฟก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยหนูจะฆ่าเราป่ะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย อ้าว เออเออเออ
ฮะ
อย่านะเออเออเฮ้อ
อะไรอ่ะ
จบเกม
ช่วงทำอะไรดี
ครับ มา
เอเหนึ่งสองสาม
มาเล่นยูโน่กัน คนละกี่ใบ
สี่ห้า
ห้าใบนะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร โกงเปล่าเฮ้ย เอาดิเอาดิ
สาม
ไอปอน เฮ้ย
สี่
ไอปอน
อะไรอ่ะ
เอาใหม่เลย มันเอาใบข้างล่างมาเมื่อกี้เนี่ย เอาดิ มาหยิบมาใบนึงก่อนต้องมาวางไว้
ฟ้าเหรอ
ไอปอนเริ่มก่อนนะ
ฟ้ากำลังแบก
แบงที่ก็ตาปอนอะ มันสวยแล้วกัน ไม่ดี เฮ้ยสวยนั่นนั่นนั่น ลงย้อนกลับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะย้อนกลับอีกสองใบนะ หยิบเอาเลย เออเออหยิบไว้ตรงนี้ดิ เอาใบนี้ก็ตามพี่อยู่ เพราะว่ามันย้อนกลับอ่ะ อันนี้ก็สีเขียวอ่ะตาปอน เดี๋ยวให้ปิวจับไว้ก่อน ไม่มีนะ เฮ้ยสวยเอาดิ เฮ้ยมีเปล่า อี ตาปอน อุ้ยบอกเลยนะ ได้มาดิสี่ใบ สองสามสี่เอาปอนลงสีอะไรต่อ อืม โอเค
ขับตัวเอา
มันกลับมาตามพี่ แล้วก็เลขห้าตาบอลอ่ะ อุ้ยบวกอย่างเงี้ย
อืม
มันก็บวกกลับดิ
อืม
บวกกลับดิ
ตัวเกียน
ฮะ
ตัวเกียนไม่ใช่
อะไรอะไร
ตัวเกียน
ก็สี่แล้วก็บวกสองเป็นหกอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
สีเขียวเหรอ เอามันกลับ
ตาบอล
เอ้ย
สวย เร็ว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 กลับไปแล้วเดี๋ยว
โอ้ย
หรือเปล่า เปลี่ยนสี หมดแล้ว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 
จะชนะเลยหมดเลย
อะไรวะอ่อนมา